นักรบนั้นต้องมีบาดแผลนะครับผม ซึ่งกล่องนี้นี่คือผมเพิ่งรู้แล้วแหละว่าข้อเสียของกล่องแบบที่ว่าไอตัว vacuum มันไม่ได้ติดกาวอ่ะ มันคืออะไรนะครับผม ซึ่ง <laughs> ถ้าเห็นรอยตรงนี้นี่ก็น่าจะรู้นะฮะว่ามันเกิดการขาดเกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการขนส่งหรืออะไรนะ แต่ว่าผมทำตัวผมเองแหละ ก็คือ อ่าผมจะยกกล่องนี้ขึ้นมาเผอิญว่าไม้ไม้แขวนเสื้อเนี่ยเกี่ยวตรงนี้พอดีนะพอเรายกขึ้นไปแหวกออกมาเลยนะฮะ ก็ขาดไปก็ทากาวนะฮะ ก็ได้อารมณ์วินเทจไปอีกแบบนะฮะ สวัสดีครับ พบกับ Hobby and Nerd กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็กลับมารีวิวนะฮะ Action Figure ในตระกูลของ Star Wars The Black Series นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Star Wars The Black Series เฉพาะกิจหรือเป็นเซตพิเศษนะฮะ นั่นก็คือ uh, The Black Series Gaming Grade นะฮะ หลักๆก็จะวางจำหน่ายที่ GameStop นะฮะ ทั่วไปนะฮะ แต่ก็จะหลุดออกมาวางจำหน่ายในที่อื่น ด้วยเหมือนกันนะฮะ นี่ผมก็ไป pre ตามนะฮะ ตามร้านที่เขาเปิด pre นะฮะ ก็ได้มานะครับผม ก็ตัวนี้เป็นสินค้า เป็นกล่องแบบ deluxe นะครับผมกล่องก็จะกว้างๆ สักหน่อยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครจากเกม Jedi Fallen Order นะครับผม Cal Kestis นะครับผมก็ตัวกล่องก็อย่างที่บอกไปเป็นกล่องยาวนะฮะ แล้วก็เป็นกล่องแบบใหม่นะฮะ แล้วก็เป็นกล่องที่ไม่ทากาวติดกาวแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็ความพิเศษของกล่องนี้นี่ก็คือจะแถมตัว figure เป็น figure scale อ่าเป็นตัวเล็กนะฮะ ก็จะเป็น บี ดี วัน นะครับผมก็เป็นปกติแล้วถ้ามีคาวนี่ก็จะต้องมี บี ดี วัน นะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมนี่ก็คือตัวอ่า บ็อกลิงนะฮะบ็อกลิงนะฮะตัว เป็นกระรอกไก่ จิงโจ้นะฮะน่ารักเลยทีเดียวหน้าเหมือนแมวอีกนะฮะ ก็ดูบ้องแบลดีนะครับผมแล้วก็ตัวคาวเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่แบบมาในชุดของ skin นะฮะปลดล็อกนะครับผมแล้วก็ไอ้ผ้าพันโชนะฮะที่คลุมตัวนะฮะเป็นชุดแต่งนะครับผมแล้วก็ตัวกล่องก็เจาะให้เห็นนะฮะตัว figure ทั้งหมดแล้วก็ของแถมรวมถึงมีเออมี holocron แถมด้วยนะตัวนี้แล้วก็ดาบ custom เพิ่มมานะฮะแล้วก็ตรงอ่า ตรง vacuum นะฮะมันจะมีแบบเป็นปั๊มบุ๋มเข้าไปแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์นะฮะอ่าเป็น The Black Series Gaming Grade นะฮะสาเหตุที่ใช้ Gaming Grade ไม่ใช้ Gamerverse แบบ Marvel นะฮะก็เพราะว่า ในเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันนะฮะมันไม่มีจักรวาลย่อยแยกอะไรนะฮะเว้นแต่ว่ามีแค่เป็น Legend ที่แบบถูกตัดออกจาก canon ไปนะฮะก็จะประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบสายสีเขียว ฟ้าแบบ turquoise นะครับสีออก turquoise turquoise หน่อยนะฮะแล้วก็จะเป็น มี Star Wars Jedi Fallen Order นะฮะพิมพ์เงานะตรงนี้ก็จะเป็น ขาดนะฮะพลาดเองนะฮะก็คือแบบ นะฮะตรงเนี้ยตรงบุ๋มเนี่ยตรงเนี้ยมันเผยอแรงมากมันก็ทำให้แบบว่ามีอะไรเกี่ยวมาเนี่ยก็คือ กระชากออกไปเลยนะก็ขาดแต่ว่าก็ติดกาวนะฮะแล้วก็ตัวอาร์ตด้านข้าง นะฮะก็ทำมาได้ค่อนข้างสวยนะเป็นรูปคาวกับ บี ดี วัน นะครับผม ก็เท่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีประคอง holocron ด้วยนะครับผมด้านนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีโลโก้ Gaming Grade นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี art สุดจ้าบเลยนะตัวนี้ไม่ได้นำเข้ามาโดย Hasbro thai นะเป็น ล็อตฮ่องกงนะครับผมไม่ล็อตฮ่องกงก็ล็อตจีนนี่แหละสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็เนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัว art แล้วก็ประวัติ Cal Kestis สามบรรทัดนะครับประมาณนี้เป็น เกี่ยวกับเกมนะฮะบรรยายเกี่ยวกับเกมซะมากกว่านะครับ
เนื้อความก็จะประมาณว่านะ Jedi Fallen Order จะให้ผู้เล่นรับบทเป็น Cal Kestis ผู้หลบเลี่ยงอำนาจของ Empire พลวันผู้ลี้ภัยบนภารกิจที่เขาจะต้องฝึกฝนวิชาให้บรรลุและกอบกู้นิกายเจไดให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะแล้วก็นอกจากจะเจาะเนี่ยเจาะเฉียงเจาะด้านหน้าแล้วก็ยังมีเจาะด้านบนด้วยนะ แล้วก็ด้านใต้ก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามา แกะกันนะซึ่งกล่องนี้ผมก็เอาไป นัดเจอกันวันเสาร์นะ <laughs> ก็เลยเอาไปแกะเล่นเลยนะเพราะว่าได้วันนั้นพอดีนะขี้เกียจ ถ่ายนะวันนั้นเหนื่อยมากเลยไม่ได้ถ่ายนะฮะอ่ะ ก็ มาดูของข้างในกันนะครับ เมื่อกี้มีอ่ากระดาษปลิวนะนี่ก็จะเป็นกระดาษเหมือนเดิมนะคำเตือนหลายภาษานะครับผมก็ รับไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะฮะแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับผมก็กล่องก็แบบยกเปิดได้อย่างนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวแกะให้ดูเลยทีเดียว นะครับผมเออแล้วก็เตือนนิดนึงนะฮะกล่องด้านหลังเนี่ยก็มีผ้าพันโชคคล้องไว้อย่างนี้นะเวลาดึงนี่ดึงกระชากระวังหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาดได้นะครับผมประมาณนี้แหละนะฮะเตือนไว้ก่อนก่อนเล่น นะครับในส่วนของตัว figure นะครับก็จะมาในชุดที่ไม่ใช่ชุดหลักของตัวเกมนะครับเป็นชุด skin ที่ ปลดล็อกมาได้จากการคือคือประมาณว่าไปเปิดหีบลับอะไรประมาณนี้นะฮะผมก็ยังไม่ได้เล่นนะแต่แต่แต่ไปค้นข้อมูลมาประมาณนี้นะฮะก็คือถ้าใครเล่นก่อนรู้เนื้อเรื่องอย่า spoil กันนะผมก็อาจจะแบบข้อมูลตกหล่นแหละเพราะไม่ได้เล่นจริงๆยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยไม่มีเวลาเล่นนะฮะ ก็ ตัว จากชุดปกติที่เคยวางจำหน่ายไปก่อนหน้านี้นะฮะก็จะพบกับปัญหาหน้าไม่เหมือนนะฮะแล้วก็กรามออกจะใหญ่ๆนะอันนี้ก็จะเหมือนแบบว่าไอ้ส่วนใบหน้านะครับผมก็จะมีการแก้มาในระดับหนึ่งแล้วนะไม่ถึงกับเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่า ตัวกรามเนี่ยก็โดนเหลามาให้หน้าบางลงนะเพราะว่าสังเกตว่าตัวเขาเรียกอะไรนะใบหน้า part ใบหน้ากับ part ทรงผมเนี่ยฉีดเป็นชิ้นแยกนะครับผมแต่ว่าการ paint ใบหน้าเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะการพิมพ์ digital print ลงไปที่ใบหน้าก็ถือว่าไม่น่าเกลียดอะไรแล้วก็ไม่ได้มันวาวจนดูน่าเกลียดอะไรนะครับแล้วก็ทรงผมก็ดูออกมาดีแต่ว่าเป็นชิ้นยางเพียวๆนะไม่มีการไฮไลท์อะไรเลยนะครับผมแล้วก็ ตัว body เนี่ยก็จะถูก คลุมทับด้วยผ้า poncho นะฮะก็คือเหมือนเป็นผ้าแบบถ้าใครดูหนังแนว คาวบอยอิตาเลียนนะฮะก็จะมีแบบผ้าคลุมอะไรพวกเม็กซิกันอะไรเงี้ยนะฮะคลุมนะเขาเรียกผ้า poncho นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่แบบปลดล็อกในเกมนะแต่รู้สึกว่าอันนี้มันมันจะเป็นตัวแรกที่พระเอกใส่เลยหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ ดูจาก ตัวอย่างแล้วไอ้ตัวผ้ามันมัน มันเรียกว่าอะไรมันเหมือนนะเป็นสีส้มสีส้มเทาดำนะฮะก็ ตัวสีเนี่ยก็ออกลงสีมาค่อนข้างดีนะไม่เลอะนะไม่เลอะแล้วก็เป็นชิ้นแบบ soft นะก็ กางได้นะครับผมแล้วก็ มี hood มีในส่วน hood นะซึ่งส่วน hood อ่ะมันก็จะมีจอยอยู่นะสามารถถอดออกได้นะครับผมผมเนี่ย ก็เป็นชิ้นยางเหมือนกันนะฮะก็ถอดออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยมันจะมี รูนะสำหรับใส่ใส่ เดือยนะฮะเดือยแบบเดือยแบนนะฮะแล้วก็มันจะมี part ที่เป็น hood แบบกลางแถมให้นะก็ เวลาใส่เนี่ยก็ครอบทับไปนะครับปึ๊บอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีเดือยใส่อยู่อย่างนี้ปึ๊บนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ จะเป็นแบบว่าในตัวอย่างเกมอะนะฮะก็ที่แบบว่าเป็นการฉากซ่อนตัวอะไรเนี่ยแบบเวลาแบบพวก Stormtrooper มาเห็นอะไรใส่ hood นะฮะพลางอำพรางกายนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็เวลาถอดออกก็ดึงเดือยออกนะฮะแล้วก็เอา แบบหุบนะฮะใส่กลับเข้าไปคืนนะฮะ ก็จะประมาณนี้คล้ายๆอารมณ์ถ้าใครจำได้ก็คล้ายๆ Figuarts โอบิวันหรือว่าตัวองค์หญิงเลอาที่เป็น Figuarts นะก็จะใช้ อะไรอย่างนี้อันนี้เหมือนน่าจะดึงเอา <laughs> นะฮะการสวมทับแบบ ของ Figuarts มาใช้นะฮะแล้วก็ body นะฮะไอตัวชุด หลักนะฮะก็ถือว่าทำสีได้ค่อนข้างดีนะตรงนี้จะทาสีทับอีกทีนะไม่รู้ว่า part เดิมสีอะไรนะแต่ว่าเป็นสีเนื้อด้านๆนะฮะแล้วก็ ตรง นี้ก็จะมีสายรัดข้อมือสีน้ำตาลนะครับผมส่วนมือปั้นได้ อ่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะไม่ถึงกับดีมากนะครับผม มีกล้ามเนื้อมี detail ในระดับหนึ่งข้างนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นชุดนะฮะแล้วก็จะมีอ่า เหมือนเป็นระเบิดเหมือนเป็นอะไรเนี่ยไออุปกรณ์อ่าจิ๊บจอยนะฮะพกติดตัวไว้นะฮะแล้วก็เป็นนาฬิกานะฮะก็ มีการลงสีที่ไม่เลอะนะฮะพัฒนาขึ้นเยอะนะแล้วก็เปิดตรงนี้มาก็จะเห็นเข็มขัดมีอุปกรณ์จุกจิกนะฮะเนี่ยก็สีไม่เลอะนะ Star Wars เนี่ยผมรู้สึกว่าน่าเก็บขึ้น เยอะเลยนะฮะราคาไม่แพงแล้วก็งานก็ถือว่ารับได้นะแล้วก็กระเป๋าแต่กระเป๋านี่ผมรู้สึกว่ามันตันนะดูแล้วใส่อะไรไม่ได้เลยแต่ก็มีของเหน็บ อ่า detail กระจิกกระจ้อยนะฮะ มีห่วงนี่ก็ทาสีไม่เลอะเลยนะครับแล้วก็สังเกตตรงนี้นะฮะมันจะมีอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะฮะเป็นชิ้นยางนะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ตัวงานดูมีมิติในระดับหนึ่งนะผม นี่นะฮะไม่แต่ส่วนเล็กๆก็ลงนะอันนี้ นะฮะส่วนบูทเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลด้านนะแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นโลหะนะฮะก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ ในส่วนตรงนี้นะฮะส่วนของผ้าพันโชเนี่ยนะฮะเออตรงข้างหลังนี่ไอ้ตรงพวกห่วงอะไรนี่ปล่อยนะฮะอันนี้เหมือนถ้าไม่หลุด คิว ซี ก็ตีได้ตีความได้ว่าปล่อยนะฮะก็คือทาแค่ข้างหน้าให้มัน detail จัดแล้วก็ตรงนี้นะฮะสามารถเอาหุ่นเอ่อ ดี บี วัน นะฮะเนี่ยตรงปลายเท้านะฮะก็จะมีอ่ารูสำหรับใส่ นะฮะก็เอา เท้ามาใส่ ปึ๊บนะฮะซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผม เนี่ยก็สามารถทำแบบว่าตอนมันมันกระโดดเกาะไหล่พระเอกได้นะครับผมเนี่ย นะครับ ถือว่า เจ๋งเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ส่วนเท้านะฮะก็ เป็นเรียบๆนะฮะแล้วก็มีรหัสสินค้านะครับผมมี ลิขสิทธิ์เอ่อ Hasbro นะครับผม เอ่อ Lucasfilm นะครับผมแล้วก็ผลิตในเมืองจีนนะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับ นะครับแล้วก็ส่วน lightsaber ที่แถมมานะแบบแรกก็จะเป็นแบบ original นะฮะก็จะเป็นแบบ lightsaber แบบคู่นะที่โดนตัดตรงกลางจนจนขาดนะฮะก็เป็นของอาจารย์ของคาวนะฮะของแคลนะครับผม ก็เป็นเป็นปมอะไรสักอย่างในวัยวัยเด็กของพระเอกนะฮะประมาณนี้นะฮะแต่เนื้อเรื่องตื้นลึกหนาบางยังไม่รู้ต้องต้องรอเล่นเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้แต่ว่า detail ในด้ามดาบเนี่ยก็ มันก็ดูพลาสติกไปเนาะแต่ว่ามันแต่ถ้าพูดถึงงานปั้นนี่มันก็จะมีแบบ detail สายไฟอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีการลงสีอะไรอย่างอื่นที่ทำให้งานดูมีมิติเลยนะครับผม นะฮะก็ ประมาณนี้ตัวดาบใสกว่าใสใสกว่าก่อนหน้าที่เป็นของลุกอะที่มันฟ้าขุ่นๆนะนี่ฟ้าสดเลยนะครับผมแล้วก็เงาด้วยที่สำคัญนะเงาด้วย นะครับ ก็วิธีเดิมเหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะฮะก็คือเวลาใส่มือก็ง้างมือสักนิดนึงแล้วก็เอาใส่ อย่างนี้นะครับ ผมก็ สามารถถือได้เท่ๆอย่างนี้นะครับผมเออแล้วก็ที่สังเกตนะฮะก็ ไม่รู้ว่าในเกมนี่เก็บดาบยังไงนะ ผมไม่เห็นมีไอตัวคล้องของดาบเลย ไม่มีเลย ไม่เห็นเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า ยังไงนะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบ custom นะ ก็จะเป็นดาบดาบคู่สีเขียวนะครับ ผมตาม kyber crystal ที่เก็บมาได้นะ แล้วก็ตัวทรงดาบเนี่ยก็จะคล้ายตัวดาบ original ก็อย่างว่าแหละมันเป็นการ custom นะฮะ ก็ custom ให้ดูสวยขึ้นนะฮะ ก็ตัวด้ามดาบเนี่ยก็จะมี detail ขึ้นนิดนึงนะฮะ แต่ไม่มากนะครับผม ก็จะเพิ่มสีเงิน metallic อ่านะฮะ แล้วก็ตัวด้ามจับสีเทาเลยนะ สีเทาในในที่นี้คือสีเทาเลยนะ ไม่ใช่สีเทาแบบสีเงินเฉดเทานะ เป็นสีเทาแบบซื่อๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่างว่า detail ของตัวชิ้นงานก็ยังถือว่าละเอียดอยู่แต่สีไม่ทาเลย เอ้ยสีทาน้อยนะใช้ว่าสีทาน้อย แล้วก็ตัว lightsaber ก็จะเป็นสีเขียวออกเหลืองๆวาวๆเงาๆนะ ไม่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 ใสแบบแบบแบบขุ่นแบบลุคสกายวอล์กเกอร์ที่ของ จาก The Empire Strikes Back ที่ผมเคยรีวิวไปนะฮะ วิธีการใส่ก็คงเดิมนะ เดี๋ยวผมขอใส่ข้างนี้แล้วกันนะเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ โอ้มือข้างนี้แข็งกว่านะฮะ ใส่ได้ไหมเนี่ย โอ้แข็งกว่าใส่งี้เลยแล้วกันปึ๊บได้ไหม ได้ได้อยู่นะ แล้วก็ขยับโอ้ติดติดติดด้าม เดี๋ยวรู้สึกว่าต้องมือข้างนี้ต้องต้องต้องแช่น้ำร้อนนิดนึงนะ นะ ของ้างนิดนึงอ่าได้อยู่ได้อยู่ นะฮะก็ถือข้างนี้นะฮะเออแล้วก็ที่สำคัญนะไม่มีมือมือเปลี่ยนมาให้เลยนะ ซึ่ง ผมว่าควรถึงเวลาแล้วแหละ Hasbro ที่ทำ Star Wars นะ เราต้องมีมือเปลี่ยนบ้างนะ เพราะว่าแบบยืนเฉยๆมือมันหงิกมันดูมันดูประหลาดมากเลยนะครับผม ซึ่งในอนาคต Hasbro ขึ้นราคาแล้วนะฮะ ก็แถมมือ relax หรือมือกำให้หน่อยก็ยังดีนะ คือซึ่งมาอย่างนี้นี่สำหรับผมนี่แบบว่า เน้นถ่ายรูปแต่ว่าอยู่ในชั้นวางไอ้ชั้นโชว์นี่มันมันมีพื้นที่จำกัด แล้วก็ต้องยืนตรงเนี่ย มัน เป็นการยืนตรงที่มือหงิกนะฮะหรือว่า มือบางข้างไม่ถืออาวุธแล้วมันก็หงิกเนี่ยมัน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 ดูประหลาดนะฮะมีมือให้เปลี่ยนสักคู่หนึ่งก็ยังดีนะนะ ขอละขอขอกัน <laughs> ไม่รู้จะ Hasbro ฟังรู้เรื่องป่ะเนี่ยนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เจ๋งอยู่นะ detail อะไร คือมันถือ figure ถือไม่ได้หรอกนะฮะไม่มีมือเปลี่ยนที่ทำให้ถือได้นะ แต่ว่าถามว่ามันดีต่อใจไหมมันก็ดีต่อใจนั่นแหละนะฮะมันก็คืออ่าเป็น holocron นะ ก็ดูแล้วมี detail มีทาสีเงินนะฮะโอ้เล็กมาก นะฮะก็ถือว่าโอเคเป็นของแถมที่ โอเคแหละนะก็สามารถเอามาเล่น กับ เอ่อตัว figure ได้ในไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะถึงแม้จะถือไม่ได้แต่ยังยังคิดไม่ออกว่าเล่นยังไงนะเพราะไม่เคยเล่นเกมนะแต่พอมาเทียบสเกลกับตัวคาวเนี่ยก็เออมันก็จะประมาณนี้แหละนะฮะตัว งานนี่มันใสแล้วก็มันมี detail นะมันเลยมัน ก็ถือว่าพอให้อภัยได้นะถึงแม้ว่า figure จะถือไม่ได้นะ เป็นของแถมอีกชิ้นที่เยี่ยมยอดนะฮะก็คือตัวบ๊อบลิงนะบ็อกลิงบ๊อบลิงอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นเต้านะ น่ารักดีนะก็เป็นกระรอกผสมแมวผสมไก่ผสมจิงโจ้นะฮะก็ งาน detail ก็ถือว่าละเอียดอยู่ในระดับหนึ่งไม่คมมากนะตัวนี้ แต่ว่าขาส่วนที่เป็นขาไก่ก็ทำมาเป็นสีเทาด้านนะ ก็ละเอียดอยู่นะครับผมตาก็บ้องเบลนะหูตั้งทีเดียว นะหางเป็นพู่เลยนะครับผมก็น่ารักพุงหน้าแย่นะฮะก็ บ้องแบลดีนะฮะก็ขยับได้ไหมไม่ได้นะมันชิ้นตายเอามาตั้งโชว์กับพระเอกนะอันนี้ก็จะ เอามาตั้งโชว์ก็จะประมาณนี้นะก็ เข้าสเกลกันอยู่ไม่ไม่เคอะเขินนะฮะ เยี่ยมเลย อ่าแล้วก็อันนี้ของแถมที่เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยนะของของตัวคาวนะครับผม ก็ เป็นหุ่นคู่หูนะครับผู้ซีนะฮะที่จะคอยปลดล็อกในส่วนต่างๆของเกมให้นะก็ช่วยหาของหาอะไรให้นะนั่นคือ บี ดี วัน นั่นเองนะฮะก็ตัวนี้ไม่ได้สีหลักนะเป็นเป็น skin อีกแล้วนะเป็นสีสี skin ที่ปลดล็อกนะฮะก็ตัวงานเนี่ยก็ลงสีมาในระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้ละเอียดมากนะมีลายมีอะไรนะครับผมแล้วก็ตรงด้านข้างก็จะเป็น สีกันเมทัลนะครับผมข้างในก็จะเห็นว่ามี ลงสีเป็นสายไฟสีเหลืองนะ แล้วก็ตรงเลนที่ลูกตานะครับผม แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผมไม่เซ็งนะใช้คำว่าเซ็งดีกว่าตรงนี้นะมันในในเกมมันจะเป็นแบบว่าหน้าจอประเมินผลที่แบบว่าวับแวบวับแวบนะฮะผมแนะนำนะว่าลองหาไอ้สติ๊กเกอร์เลเซอร์นะที่แบบมันสะท้อนแล้วเป็นจุดๆนะจุดๆนะฮะ เอามาติดนะน่าจะช่วยให้มันดูดีขึ้นได้นะฮะ อันนี้แนะนำอันนี้ก็จุดขยับนะฮะหัวก็เป็นบอจอยนะครับผม นะครับแล้วก็ขาในช่วงตรงนี้กับตรงนี้นะครับเป็นบอจอยนะหมุนได้รอบอยู่นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เดือยเสียบนะฮะเป็นแกนหมุนเฉยๆนะ ก็ขยับได้อย่างนี้เลยนะครับผมอย่างนี้เลย นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับตัว บี ดี วัน นะครับผม แล้วก็ วัสดุเป็นยางนะ ไอเป็นพลาสติกแบบกึ่งยางนะฮะพลาสติกนิ่มอ่ะ แล้วก็เสาก็แบบเนี่ย นิ่มๆไม่หักง่ายนะครับผมมาดูในส่วนของจุดขยับกันนะครับผมก็หัวหมุนได้รอบนะเป็นบอจอยนะครับผมเนี่ยก้มเงยได้ปึ๊บปึ๊บแขนกลางได้นะติดไอ้พอนโชนะ นะแขนก็กลางปึ๊บนะฮะ กลางได้อย่างนี้เลยแล้วก็ หมุนได้รอบอยู่นะ แต่ว่าติดติดอีกแล้วนะฮะ ติดอีกแล้วเนาะเรานะฮะ เดี๋ยวนะ เอาอันนี้ใส่กลับไปคืนก่อน นะครับ แล้วก็แขนข้างนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นแกนหมุนหมุนได้รอบนะ แล้วก็ พับได้ นะฮะ ติดตรงแขนเสื้อนะครับผมในส่วนมือนะฮะหมุนได้รอบนะครับผมแล้วก็จะตรงนี้น่าจะเป็นมือสำหรับถือปืนหรือเปล่า อันนี้พับขึ้นพับลงได้นะ แล้วก็ ในส่วนแขนตรงนี้ก็เป็นแกนหมุนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็พับได้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็หมุนได้รอบนะฮะแล้วก็จุดพับอยู่ด้านในนะ เนี่ยกลางกลางหุบอย่างนี้ได้แต่แต่นี่มันจะฝืดๆหน่อย นะครับผมก็จะประมาณนี้แล้วก็ในช่วงเอวนะฮะไอ้ช่วงเนี้ยช่วง ซี่โครงนะฮะก็พับขึ้นลงนี้ได้นะเนี่ยปึ๊บปึ๊บหมุนหมุนได้เป็นบอจอยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็จะหลังๆนิดนึงนะฮะก็ได้ในระดับหนึ่งอยู่เอวล่ะ นะเอวเอวหมุนไม่ได้นะครับผม แล้วก็ช่วงขานี่ก็เตะออกข้างอย่างนี้ได้นะครับผมแล้วก็เตะออกหน้าอย่างนี้ได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เตะไปด้านหลังติดกระเป๋าข้างนี้ติดกระเป๋านะ ข้างนี้ก็ติดกระเป๋าเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคัดจอยนะหมุนหมุนได้รอบอยู่ ปึ๊บนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ข้อพับเข่าสองจังหวะนะ ปึ๊บอ่ะพับได้ประมาณนี้นะครับผม อ่ะแล้วก็ ปลายเท้านะฮะพับได้อย่างนี้พับได้อย่างนี้นะครับผมบิดอย่างนี้ได้นะครับผมปึ๊บถุงบูทหมุนไม่ได้นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับจุดขยับนะครับ นะครับมาวัดส่วนสูงกันนะครับผม อ่ะ อันนี้ แคลคาวนะครับผมก็จะอยู่ที่หกนิ้วหน่อยๆนะครับผมอ่า บี ดี วัน นะฮะจะอยู่ประมาณอ่านิ้วกว่าๆสี่เซนนะฮะประมาณสี่เซนนะฮะส่วน อ่าบ็อกลิงนะฮะก็จะอยู่ที่สี่เซนนะครับผมโดยประมาณนะครับ นะครับเทียบกับ Stormtrooper นะครับผม อ่าเทียบกับ Darth Vader นะครับผมก็จะประมาณนี้ Darth Vader นี้น่าสูงสุดนะอ่ะลองขยับดูนิดนึงปึ๊บ อ่ะสูงสุดนะครับผมก็ไล่ระดับกันมาเลยทีเดียวนะครับ
You stuck up, half-witted, scruffy-looking nerf herder.
เอาละครับก็จบลงที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวนะฮะ The Black Series Gaming Gate นะฮะ ดี เอ็กซ์ นะครับผม Cal Kestis นะครับผมก็ ถ้าเพื่อนถูกใจก็สามารถกดไลค์ Subscribe กันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะครับพอบีนะคลิปนี้ก็จบลงที่นี้ขอให้ท่านประสบโชคดีมีนี่ใช้ May the Force be with you ครับ สวัสดีครับ